สวัสดีครับทุกท่าน ผมเคจาก Market Pulse ต้อนรับเข้าสู่เช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า ครับ วันนี้คือวัน Black Friday ครับ วันแห่งการช้อปปิ้งแห่งชาติของสหรัฐอเมริกา ตลาดหุ้น Wall Street จะเปิดทำการเพียงครึ่งวันเท่านั้น แต่สปอตไลท์วันนี้ไม่ได้ส่องไปที่กราฟหุ้นเท่าไหร่ครับ แต่ส่องไปที่กระเป๋าตังค์ของคนอเมริกัน ว่าจะออกมาช้อปปิ้งกันคึกคักแค่ไหน ส่วนในโลกคริปโตของเรา Bitcoin ถือว่าทำผลงานได้ยอดเยี่ยมในช่วงวันหยุดครับ สามารถยืนเหนือแนวต้านจิตวิทยาสำคัญที่ เก้าหมื่น ดอลลาร์ได้อย่างมั่นคง จับตา สาม ประเด็นวันศุกร์หรรษา Black Friday Test ยอดขายวันนี้จะเป็นบททดสอบสำคัญว่าผู้บริโภคสหรัฐยังมีกำลังซื้อจริงหรือไม่ Bitcoin at ninety-one thousand dollars การยืนเหนือ เก้าหมื่น ดอลลาร์ได้ เป็นสัญญาณของการกลับตัวจริงหรือเปล่า Half Day Trading ระวังสภาพคล่องที่เบาบางมาก ๆ ในตลาดหุ้นวันนี้ วันนี้เรามาคุยกันสบาย ๆ ส่งท้ายสัปดาห์ สรุปสถานการณ์และเตรียมพร้อมสำหรับสัปดาห์หน้ากันครับ Macro Headlines Black Friday Kickoff วันนี้ตลาดหุ้นสหรัฐเปิดทำการเพียงครึ่งวันในวัน Black Friday นักลงทุนจับตาดูยอดขายของหุ้นกลุ่มค้าปลีก เช่น Amazon, Walmart อย่างใกล้ชิด เพื่อประเมินกำลังซื้อของผู้บริโภคสหรัฐว่ายังแข็งแกร่งหรือไม่ Bitcoin's Holiday Hold Bitcoin สามารถรักษาระดับเหนือแนวต้านจิตวิทยาสำคัญที่ เก้าหมื่น ดอลลาร์ ได้ตลอดช่วงวันหยุดขอบคุณพระเจ้า ซึ่งเป็นสัญญาณบวกทางเทคนิค แสดงถึงแรงซื้อที่แข็งแกร่ง แม้ในยามที่สภาพคล่องเบาบาง Quiet Trading Expected คาดว่าปริมาณการซื้อขายในตลาดหุ้นวันนี้จะเบาบางมาก เนื่องจากนักลงทุนส่วนใหญ่ยังอยู่ในช่วงวันหยุดยาว ทำให้ตลาดอาจเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆ Market Overview มาดูภาพรวมตลาดในเช้าวันศุกร์ที่แสนจะเงียบเหงากันครับ ฝั่งตลาดหุ้นสหรัฐฟิวเจอร์สเช้านี้เคลื่อนไหวในกรอบที่แคบมากๆครับ NASDAQ Futures และ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย Futures บวกกันมาคนละนิดละหน่อย ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ครับ คาดว่าวันนี้volume การซื้อขายจะเบาบางสุดๆ เพราะเทรดเดอร์ส่วนใหญ่ยังลาพักร้อนกันอยู่ VIX Index หรือดัชนีความกลัว ลดลงมาต่ำกว่าระดับ สิบเก้า แล้วครับ สะท้อนบรรยากาศที่ผ่อนคลายในช่วงวันหยุด ฝั่งสินทรัพย์ทางเลือกที่ยังคึกคักอยู่เสมอ Bitcoin คือพระเอกของเราในช่วงวันหยุดนี้ครับ ล่าสุดเทรดอยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ สามารถรักษาระดับเหนือ เก้าหมื่น ดอลลาร์ได้ตลอดทั้งวันขอบคุณพระเจ้า ถือเป็นสัญญาณความแข็งแกร่งที่น่าประทับใจครับ Gold Spot ราคาทองคำก็ยังคงยืนนิ่ง ๆ แถว สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ดอลลาร์ครับ Macro Brief วันนี้ผมอยากชวนคุยเรื่องทำไมเราต้องแคร์ยอดขาย Black Friday ในมุมมองของนักลงทุนครับ หลายคนอาจคิดว่ามันก็แค่วันลดราคา แต่สำหรับตลาดหุ้น มันคือตัววัดชีพจรเศรษฐกิจที่สำคัญมากครับ บริบท เศรษฐกิจสหรัฐขับเคลื่อนด้วยการบริโภคภายในประเทศถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าคนอเมริกันหยุดใช้เงิน เศรษฐกิจก็จะชะลอตัว สิ่งที่ตลาดจับตา วันนี้ตลาดไม่ได้ดูแค่ว่าขายดีไหม แต่ดูว่าขายอะไรดี ถ้าคนแห่ซื้อของฟุ่มเฟือย เช่นทีวีจอใหญ่ สินค้าแบรนด์เนม แสดงว่าคนยังมั่นใจในเศรษฐกิจ แต่ถ้าคนเน้นซื้อของจำเป็นที่ลดราคา แสดงว่าคนเริ่มประหยัด ซึ่งเป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีครับ ดังนั้นข่าวสารเกี่ยวกับยอดขายในวันนี้และสุดสัปดาห์นี้ จะเป็นตัวกำหนดทิศทางของหุ้นกลุ่มค้าปลีกในสัปดาห์หน้าครับ Stock Highlights Retail Focus วันนี้ตลาดเปิดครึ่งวัน เรามาโฟกัสที่หุ้นพระเอกของวันนี้กันครับ Amazon นี่คือหุ้นที่จะได้รับอานิสงส์จาก Black Friday มากที่สุดครับ เพราะคนสมัยนี้เน้นช็อปออนไลน์ ถ้ายอดขายของ Amazon ออกมาดี หุ้นก็น่าจะตอบรับในเชิงบวก Walmart และ Target สอง ยักษ์ใหญ่ห้างสรรพสินค้า จะเป็นตัวแทนของการช้อปปิ้งแบบออฟไลน์ครับ โดยเฉพาะ Target ที่เพิ่งโดนถล่มขายมาเมื่อสัปดาห์ก่อน วันนี้จะเป็นโอกาสแก้ตัวสำคัญครับ Coinbase และ MicroStrategy หุ้นกลุ่มคริปโต วันนี้เปิดตลาดมาน่าจะบวก รับข่าว Bitcoin ยืนเหนือ เก้าหมื่น ดอลลาร์ครับ แต่อาจจะไม่หวือหวามากนัก เพราะวอลลุ่มตลาดรวมมันน้อย Crypto Corner Technical Deep Dive มาโฟกัสที่ Bitcoin ที่กำลังฉายแสงในช่วงวันหยุดกันครับ สถานการณ์ปัจจุบัน Bitcoin สามารถเปลี่ยนแนวต้าน เก้าหมื่น ดอลลาร์ ให้กลายมาเป็นแนวรับ Support ได้สำเร็จในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา นี่คือพฤติกรรมราคาที่ดีมากในทางเทคนิคครับ Next Resistance เป้าหมายถัดไปที่สายกระทิงมองหาคือโซน เก้าหมื่นสามพัน ดอลลาร์ครับ ซึ่งเป็นจุดสูงสุดเดิมก่อนที่จะร่วงลงมา Weekend Watch สิ่งที่ต้องจับตาคือช่วงสุดสัปดาห์นี้เสาร์อาทิตย์ครับ ว่า Bitcoin จะสามารถรักษาระดับนี้ไว้ได้หรือไม่ โดยปกติแล้ว ถ้าราคาหุ้นปิดบวกในวันศุกร์มักจะส่งผลดีต่อราคาคริปโตในช่วงสุดสัปดาห์ด้วยครับ Strategy สำหรับคนที่มีของอยู่ โซนนี้สามารถถือต่อเพื่อรอลุ้นทดสอบ high เดิมได้ครับ ส่วนคนที่รอซื้อ การย่อลงมาทดสอบแนวรับ เก้าหมื่น ดอลลาร์แล้วไม่หลุด อาจเป็นจังหวะในการเข้าสะสมได้ครับ Traders Viewpoint Weekend Prep ในมุมมองของเทรดเดอร์ วันศุกร์ที่เปิดครึ่งวันแบบนี้ กลยุทธ์คือเตรียมพร้อมสำหรับสัปดาห์หน้าครับ คำแนะนำส่งท้ายสัปดาห์ วันนี้ตลาด volume น้อยมาก อย่าพยายามฝืนเทรดถ้าไม่เห็นโอกาสที่ชัดเจนจริง ๆ ครับ การนั่งทับมือไว้บางทีก็ดีกว่า Review the week ใช้เวลาช่วงบ่ายทบทวนการเทรดของตัวเองในสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ ว่าเราทำอะไรได้ดี อะไรต้องปรับปรุง Prepare for Jobs Week สัปดาห์หน้าจะเป็นสัปดาห์แห่งการจ้างงานครับ จะมีตัวเลขสำคัญสำคัญออกมาเยอะมาก ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อตลาดแรงกว่าสัปดาห์นี้แน่นอน เตรียมตัวและเตรียมใจไว้ให้พร้อมครับ Key takeaways and wrap up สรุปใจความสำคัญประจำวันศุกร์ครับ Black Friday ตลาดหุ้นเปิดครึ่งวัน จับตายอดขายค้าปลีกวัดชีพจรเศรษฐกิจ Bitcoin แกร่ง ยืนเหนือ เก้าหมื่น ดอลลาร์ได้มั่นคง เป้าต่อไป เก้าหมื่นสามพัน volume บางเฉียบ ตลาดวันนี้คาดว่าจะเงียบเหงา ไม่ควรฝืนเทรด Watch List สำหรับสุดสัปดาห์ จับตา Bitcoin ว่าจะสามารถยืนเหนือ เก้าหมื่น ดอลลาร์ได้ตลอดรอดฝั่งหรือไม่ ติดตามข่าวสารยอดขาย Black Friday เพื่อประเมินทิศทางตลาดสัปดาห์หน้า ผมเค ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับวันหยุดสุดสัปดาห์ พักผ่อนให้เต็มที่ แล้วกลับมาลุยกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ